โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าทาร่าป่าให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเจอ พี่บอมคนป่าด้วยนะครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์ RoV นะครับผม ก็ถ้าทาร่าป่าเนี่ย หยิบมาถูกเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าโกงมากนะครับทุกคน แล้วเกมนี้เนี่ยเราเจอซาต้านะครับ เรา เจอแบบพวกหมีพวกตัว burst อะไรอย่างเงี้ยครับทาร่าจะตอบโจทย์มากนะทุกคน ก็สำหรับทาร่าป่านะครับ ก็จะเป็น rune tank ปกติเลยนะครับ ที่ผมเล่นนะ ตอนนี้นะ ก็ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรครับ ฟาร์มไปก่อนนะ ก็สำหรับทาร่าป่าเนี่ยมันยิ่งยิ่งแบบเลือดน้อยๆนะครับ มันก็ยิ่งแรงนะครับ จาก passive เขานะ เนี่ยเราผมกดกับพี่แสนนะ เกมนี้นะครับ โหแล้วเขามาเข้าป่าผมอย่างนี้เลยเหรอ โห ผมเอานาคอสก่อนเลยโหนาคอสแบบ มี skill หนีเยอะ แต่ตายสวยครับพี่แสน เนี่ยเราก็ฟาร์มไปก่อนนะ แล้วเราเห็น creep บนชนนะครับ ผมก็จะไปเคลียร์นะครับ เรารอทางด้านของวันเดอร์นิดนึง แล้วเราเคลียร์ creep กับวันเดอร์เลย wave นี้นะ ก็หลักการเล่นป่านี่ก็ เอ่อดู wave บ่อยๆนะครับ พยายามแบบเคลียร์ดู wave บ่อยๆนะครับ ว่าเลนไหนมันชนนะ แล้วก็ดู timing ตัวเองดีๆนะครับว่า เราเนี่ย เอ่อฟาร์ม buff เนี่ย เราไม่ควรปล่อยให้ buff เนี่ยอยู่นานเกินไปนะครับ แต่ตอนนี้น่ามี fight นะทุกคน ผมมังกรเหลือเลือด สี่พัน ครับ ผลิตล้าได้ครับ จังหวะนี้ โอ้โห ทุบตายครับ นาคอส ต้องเวทฟ้าต่อนะ จังหวะนี้นะ เขียวเราได้ฟ้ามาแล้วนะ แล้วสลิม น่าโดนมากครับทุกคน เพราะว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งบนกันหมด โอเคครับ ปิดคิวหน้าของสลิมไปได้ แล้วก็วิ่งออกมาเลย นี่ครับ เราสังเกตได้เลยครับว่าเราได้ป้อมสลิมได้แบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็กดตีออกมาแบบชิวๆนะครับ เลือดนี่แบบ รีไวมากนะทุกคน โอเค เรารีบวิ่งไปฟ้าก่อน เผื่อมีคนเวท โอเคครับ ไม่มี เราก็ไปฟาร์มฟ้าต่อเลยนะ มีวิแสงมาช่วยฟาร์มด้วยนะทุกคน เนี่ยครับสังเกตเลยว่า เอ่อยิ่ง skill เนี่ยเรายิ่งแบบเลือดลดนะ อันนี้เป็น passive ของทาร่านะครับ แต่ว่ายิ่งเลือดลดเนี่ยมันยิ่งแรงนะ ยิ่งเลือดเหลือน้อยเนี่ยมันยิ่งแรงนะทาร่า เรามาฟาร์ม creep เล็กกันก่อน ตรงนี้ผมดัก แพนด้านะครับ ดักพี่บอม คัดพี่บอม ปั่นครับ ตีครับ โอ้โหเขาโอ้โหขี้ โอ้โหมันจะไหวหรือเปล่า กดติ โอ้โห ไม่ไหวหรอ ทุกคน ผมไม่ไหวกับพี่บอมว่ะ ผมไปโดนป้อมตีทิ้งด้วยเพื่อนๆ โอ้แล้วพี่บอมออกอันนั้นมาเลยก็หรอ อะไรวะ Broken Spear เขายังไม่ออกรองเท้าด้วยอ่ะ โอ้ผมผมไม่ได้ดูของตอนแรกไงทุกคน พลาดเลยช็อตนี้นะครับ โดน solo queue โอเคครับ จังหวะนี้ครับ เพื่อนเราบวกกันอีกแล้ว แต่เราไม่ไปบวกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ บอกตอนนี้ อุ้ย แต่ว่าพี่บอมมา โอ้แต่หน้าไปอ่ะ อยากไปอ่ะ แต่ว่า มันไปก็ไม่ค่อยได้อะไรหรือเปล่า อุ้ย พี่บอม พี่บอมโดนอย่างนี้ โอ้ พี่บอมขอ โอเค พี่แสน Onslaught แล้วนะทุกคน แต่ว่าโดนแก๊ก shutdown นะครับ แต่ว่าแก๊ก shutdown นี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า เออ roam และ shutdown เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วนฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไร ยูเอะเคลียร์ creep กลางครับ แล้วเลนล่างครับ ใครโดน เอลสูโดนดึงนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นเอลสูดึงโดนดึงนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้นะ เล่นป่าจะไม่ค่อยได้มีอะไรมากครับ โอ้โห ผม assist สี่แล้ว โอ้โห แล้ววันเดอร์เราโดนบินเรียบร้อยเลย เขาไปปั่น เนี่ย ยิ่งเลือดร้อนยิ่งตีแรงนะทุกคน เดี๋ยวนี้ผมรอจังหวะนะครับ พี่บอม เขาจะมาเคลียร์ creep นะ ปั่น แป๊ะแป๊ะ ปั่นเนี่ยครับ เนี่ยมันยิ่งเลือดร้อย ยิ่งเลือดน้อยเนี่ยมันยิ่ง damage แรงนะ อันนี้แบบ ทาร่าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบ ถ้าหยิบมาถูกตานี่ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับทุกคน ผมว่ามันควรโดน nerf damage เว้ย <laughs> จริงๆเลย damage มันแรงไปนะครับ เป็นแทงที่แบบ damage แรงนะ แล้วอึดมากเลยนะทุกคน แล้วแทบไม่ต้องใช้ skill play เลยนะ ตัวละครตัวเนี้ย กระโดดเข้าไปกลาง fight แบบมั่วๆก็ยังได้เลยทุกคน เคลียร์สลิมนะครับ เราคัดไว้ครับ ไม่ให้เขาไป การป้อมบนนะ แต่ว่าพี่ว่าไม่การละ ผมก็ไม่มีอะไรละ กลับฟาร์มนะครับทุกคน แล้วเลนบนไม่มีใครเคลียร์หรอทุกคน ทำไมเขาไม่เคลียร์บน บนไม่มีใครเคลียร์จริงๆนะเนี่ย ทำไมเอลสูลงล่างอ่ะทุกคน <laughs> บนแตกฟรีเลยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมว่าฟาร์มกลับไปบนใหม่ นะครับเราจะออกเมลเพย์นะ เกาะสะท้อนนะครับ ป้อมล่างได้ไหม แต่เขาไปกันหมดแล้ว ได้นะ แต่ว่าน่าจะตายนะทุกคน โห ฟิกย่ำกระหม่อม เรียบร้อย นะครับ เราปั่น แล้วผมโดนดึงกลับมา แต่ตายอยู่ ผมโดดใส่กระต่ายแบบ ไม่สน แล้วเลนบนเหมือนจะยาว เอือ ชิ้นต่อไปก็ได้เป็นหน้าของทรอยนะครับ ทรอยกันซาต้าบินนะครับ ครับ เราสามารถกระโดดอย่างนี้ได้เลยนะ กระโดดแรงนะทุกคน ฟ้าจะเกิดใน สามสิบเจ็ด วิ หล่อแล้วนาคอสมาปุ๊บ อืม เดี๋ยวถ้าผมได้ทอยน่าจะ เอ่อ อมตะกว่านี้นะ สลิม สวัสดีเพื่อน เรียบร้อย ชัตดาวสลิม โอ้ แล้วจังหวะนี้แก๊กครับ ดึงบัฟนาคอสออกมาครับ เนี่ยมันงั้นได้เวทต่อแล้ว ผมมาทำคลิปล่างก่อนนะ ก่อนที่จะ object เนี่ยเราควรทำ creep ก่อนนะครับทุกคน แบบ เห็นหลายๆคนแบบเปิด object เลย ทั้งๆที่ยังไม่ทำ wave อะไรเงี้ย มันก็จะเสี่ยงนะครับ เสี่ยงต่อการที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาล้าเราได้ง่ายนะ การที่เราทำ wave ไว้ก่อนเนี่ย มันทำให้ vision เรากว้างกว่าฝั่งเขานะครับ โอเคครับ เราก็กำลังวิ่งไปข้างบน แล้วนาคอสมาปาดเอลสุตายไปเลย แสนหนีมาพี่ โอเคครับ นาคอสขึ้นไปข้างบน ไม่มีอะไรเราก็ฟาร์มนะครับทุกคน แบบถ้าไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มนะ เอาเงินนะครับ ยิ่งเรารวยกว่าฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่อะเรายิ่งแบบได้เปรียบนะ ฉะนั้นเราควร หาตังค์เยอะๆนะครับ แต่แต่หาตังค์ทั้งเกมก็ไม่ได้นะทุกคน ต้องไปทำเกมบ้างนะ แต่ถ้ามันยังไม่มีอะไรก็กลับฟาร์มนะปกติ เน้นทำ wave เป็นหลักนะ นั่นมาสังเกตได้ว่าเรารวยเป็นอันดับหนึ่งทีมนะ เขาเปิดมังกรนะ ส่วนเราทำ wave นะ โหล่องกลางเจ็บหมดเลยครับทุกคน เราอยากได้ dark ว่ะ โอเคครับ เราตี dark วันเดอร์เขาไป split ล่างนะครับทุกคน เนี่ยเราก็ตีไป ผนิตแม่นๆนะ โหแต่ตอนนี้มังกรเขายกพอดี มังกรมันชอบยกตอนเลือด เลือดเหลือน้อย เลือดเลือด dark เหลือน้อยนะ เออ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครซวยก็ <laughs> โดนลาดนะครับ โอเคเราปล่อย dark วนนะ การปล่อย dark เนี่ยมันก็ มีหลักการก็แค่แบบปล่อยนาทีที่ เห็นแบบวินาทีข้างหลังไหม วินาทีในเกมอ่ะ ก็ ปล่อยวินาทีที่ศูนย์ศูนย์หรือไม่ก็วินาทีที่สามศูนย์นะครับ เพราะว่า vanguard เนี่ยมันจะออกมาพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าเราปล่อยจังหวะนั้นอ่ะ มันก็จะทำให้ dark ของเราอยู่หลัง vanguard นะครับ เราจะให้ vanguard เราแทงให้ก่อนนะ dark จะได้ตายยากขึ้นนะครับ แต่เหมือนเพื่อนเราจะไปล่างๆนะ ผมก็พยายามปั่นป่วนอยู่ ถึงแม้ว่าจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะ แต่ผมว่าเพื่อนอะควรมาเล่นบนครับทุกคน แต่ว่า แล้วก็ตายกันหมด <laughs> ตายหมดหรือเปล่า แต่ว่าสลิมนี่แรงแล้วนะ อันนี้สังเกตได้ชัดเลยอะ แล้วช่วงนี้เนี่ยแรงสูงๆเนี่ย hack map เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปแบบ คลิปสู้ hack map ให้ทุกคนดูนะ แล้วก็จะโชว์ให้ดูด้วยครับว่า เขา hack ยังไงนะ แบบอย่าไปหาเล่นเลยครับ hack map อะทุกคน เล่นด้วยฝีมือตัวเองดีกว่า เราเล่น hack map เราแพ้เนี่ยมัน ทำให้ตัวเองดูแบบ ดูโง่ขึ้นนะครับ อันนี้ อันนี้พูดตรงๆเลย แบบดูโง่แล้วก็ดูโง่ขึ้นอ่ะ แบบใช้ hack map ก็ดูโง่อยู่แล้วอ่ะ แล้วจังหวะนี้ครับ โดนปิดครับนาคอส โอ้โหลากของคม จังหวะนี้ครับ ไปปั่น กระสุนโดนดึง แต่เรายังอึดอยู่ เรายังอึดอยู่ พี่แสนถอยได้หรือเปล่า แล้ววันเดอร์เรามาปิด ยังไง ไปได้นะทุกคน ไป ไปแล้วหนึ่ง อันติสองสวยครับ แล้วก็มาแทงเรียบร้อยครับ น่าจะจบแล้วนะทุกคน เรามีอันติแล้ว เรามีล็อกชิลแล้ว โอเค น่าจบนะครับ แทงป้อมเลย หน้าการคนเดียวไม่น่าอยู่นะทุกคนโอเคครับ แล้วก็จบเกมนะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทาร่าป่านะครับ อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในตำแหน่ง jungle ที่เล่นง่ายนะครับสำหรับคนที่เล่น jungle ไม่เป็นเนี่ยสามารถหยิบฮีโร่ตัวนี้มาเล่นได้นั่นเองนะครับสำหรับทาร่านะ เกมนี้ก็เกมใน rank หนึ่งร้อยสิบสองดาวนะครับ ก็กดมากับพี่แสนนะพี่แสนได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกันนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็จะ มาอัพคลิป ให้บ่อยขึ้นนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย